สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำความรู้จักกับโหลวหมี่หรือหมี่หน่ำเหลี่ยว อาหารถิ่นสุดพิเศษของจังหวัดตรัง ที่เพิ่งคว้าตำแหน่งสุดยอดอาหารถิ่นประจำจังหวัดในโครงการ 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นค่ะ โหลวหมี่เป็นอาหารมงคลสูตรลับของชาวจีนกวางตุ้งในจังหวัดตรังค่ะ มีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ชื่อโหลวหมี่แปลว่าหมี่ลวกราดน้ำ ส่วนหมี่หน่ำเหลี่ยวหมายถึงการนำเนื้อทุกอย่างมาผสมกัน เมนูนี้มีความสำคัญในพิธีกรรมต่างๆ ของชาวจีนในตรังค่ะ และยังมีความเชื่อด้วยนะคะว่าการกินเส้นหมี่จะทำให้อายุยืนยาว วิธีทำโหลวหมี่เริ่มจากการเคี่ยวน้ำซุปนานเกือบ 2 ชั่วโมงค่ะ ผสมกับวัตถุดิบหลักอย่างเนื้อหมู ไก่ กุ้งแห้ง ปู เห็ดหอม และตับหมูค่ะ ปรุงรสให้กลมกล่อม เพิ่มความเหนียวด้วยแป้งมันและตบท้ายด้วยหอมเจียวกับเห็ดหอม ถ้าใครมาเที่ยวตรัง อย่าลืมแวะชิมเมนูนี้กันนะคะ รับรองว่าคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ทางวัฒนธรรมที่แสนพิเศษผ่านจานอาหารเลยทีเดียว